บทเรียนสอนใจบทหนึ่งของพระอภัยมณีกล่าวว่า บัดเดี๋ยวดังง่างเง่งบังเบงแบ้ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน บทนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน โดยเฉพาะในระบบโซเชียล ตอนนี้ผู้คนจะถูกชักชวนให้ไปทำธุรกิจต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็ถูกหลอกบาดเจ็บกลับมา เพราะฉะนั้น การที่คุณจะเชื่ออะไรง่ายๆ คุณจะต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีๆ พิจารณาให้ดีๆ ศึกษาในรายละเอียดให้ดีๆก่อนที่จะไปลงทุนนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะเสียเปรียบขาดทุนบาดเจ็บกลับมาครับ